รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆนะครับ เพราะทั้ง 4 คนในช่องนี้ล้วนเป็นคนถ่อยทั้งสิ้น เด็กๆไม่ควรรับชมนะครับผม เล่นกันชิวๆก่อน warm เขาเรียกว่า warm จิตใจไงตาแรก ไหนๆที่เราเล่นมาครั้งที่แล้วเท่าไหร่เองมัน3ตาใช่ป่ะ แล้วไอ้เจมันเพิ่งซื้อเกมมาใหม่ก็เป็นการฉลองมันในตาที่5ไงเพราะในตาที่4อ่ะเราก็ warm ก่อนตาที่5แล้วก็ให้มันเข้าไปเล่นคนเดียว
กูไม่ไป
เออไม่ไป
ไปเองเด
ไปเองกูก็กลัวดิ
ยาวมันยืนนิ่งไว้เอาหัวโขกมาดิ
ไอ้ดมมึงเข้าไปหอมแก้มมัน
เฮีย ไม่ผิดผี
ดมมึงดูทำอย่างงี้ดม จุ๊บ
ลมลมมาได้ลม
เอ้ยยายยาย ไอ้พี่ได้มาดิหันหน้ามาหันหน้า
ทำอะไรกันวะ
หอมเบ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยผิดผีกันหมดแล้ว
โอ้โหของอะไรบ้างวะเนี่ย
<laughs> คนมาทำไมกันเนี่ย
เพียบเลย เราไปมันชื่ออะไร
มาร์ควัน
มาร์คมัวมันชื่อมาร์คมัว
หน้าบ้านเลยไม่ติดไม่ติด7
เนี่ย
ต้องติดดิต้อง
องศา
เจอเจ็ด
ติด
ถมทางเดินเลย
ทางเดินนี่แหละเนี่ยมันล้มมันหัวฟาดพื้น แล้วก็ถ่ายกระดูกในห้องนั้นนะพี่นัทเดี๋ยวก็ที่ถ่ายลายนิ้วมือ
เฮ้ยเข้ามากูคนนึงเข้ามากูคนนึง
<laughs> กลัวเว้ยมีคนผวา
เออ
เข้ามา
freezing เหรอ
ให้มา
มีกดออฟอะไรบ้างดูดิ
เฮ้ยเหมือนกูเห็น Ghost Orb
เฮ้ ยมันจะล่อคุณแล้ว
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ฟันออกปากเลย
ฟันออกปากเลยนะ
รู้สึกว่าไอเวทแมนแล้วก็ Demon นี่รู้สึกว่ามันจะคิวนะมันจะเน้นคิว
ตัวดูๆฮะเลยใครเอาไอ้เหี้ยอะไรมาจิ้มปากกูเนี่ยไอ้เหี้ยนมไอ้สัตว์
พูดดิพูดหนุ่มบอก
ไอ้สัตว์ปิดประตูทำไมเปิดประตูดิพี่นัท
อืม
เหี้ยปิดประตูแล้วกูจะมองเห็นไหมเขาตั้งกล้องไว้ดูตรงประตูไอ้เปรต
เปิดประตู
เออ
สว่างจังวะ
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
ปิดไฟฉายดิ
ไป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 
ปิดไฟฉาย
ปิดไฟพวกมึงอะตรงนั้นมีแหล่งกำเนิดไฟตรงไหนปิดให้หมด
เอา glow stick ออกพี่
ไอ้ม่วงๆ glow stick พี่นัทมึงเอา glow stick ออกก่อน
<laughs>
อะไรขนาดนั้นว่าเข้าบ้านหน่อยนี่กระเจียวหดเลยเหรอโยนไปที่อื่นโยนไปทางซ้ายนู่นเข้าหรือไป
มึงเปิดโคมไฟไว้หรอ Hi Mark Mark
ไอ้เจมส์อย่าบังกูไปอยู่ที่อื่น
ไอ้เหี้ยมึงยืนกระจายกันเตรียมถ่ายรูปเด้
พ่อมึงอ่ะมันเป็นทางเดินให้กูกระจายยังไงอ่ะมึงดูไอ้เหี้ยได้ไปอยู่ในตู้แล้วไอ้เหี้ยพี่นัทอ่ะ
มาร์คมาร์ค Where are you?
เอ้ย
มันขยับของเก่งวะ
ใครเปิด
มันขยับของเก่งจัดเลย มีใครเอา UV มาปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
UV ได้ไงข้างๆมึงอะข้างๆมึงมี
เอา
UV นั่นน่ะตรงโคมไฟอะ
ไม่เอาแท่งไม่เอาแท่ง
ไม่มันเป็นไฟฉายไอ้ควาย
แท่ง มีปุ่ม ไหนวะ
เหี้ย
ไหนวะ
เนี่ยตรงหลอดไฟอะนั่นน่ะ
ม่วงม่วงอ่ะ
โอ้ยเป็นงูเห่าก็ดูดปากมึงไปแล้ว
ปิดไฟดีวะ
Where are you? Where are you, Mark?
เดี๋ยวถ้ามันตึบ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 แล้วค่อยเปิดไฟ
Yourself. What do you want, Mark? Mark, fuck you บ้าง Mark เปิดไฟทำไมอ่ะ Mark
<laughs>
Please.
สักพักมาก็จะเปิดหน้ามึงอะ พี่นัดกูแล้วเราไปหลบในตู้มะ
How go?
รอมันโผล่มาแล้วก็โผล่มาจากตู้ถ่ายรูปมาไง
เราจะรู้ได้ไงว่าผีมา
Where are you?
ไอ้หนุ่มกรี๊ดไง
<laughs>
พี่นัทมึงเข้าไปตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยกูอยู่ตรงหน้าประตู นมมาได้นมไอ้เจมส์ไก่พี่นัทเข้าไปแล้วมึงเอาออกมาถ่ายรูปกับกูนี่
ไปไหนอะ
ฮัลโหลมาร์ค มาร์ค ฮัลโหล
เราจะเห็นมันได้ไงเนี่ย
มา มาร์ค
กล้องอยู่ไหนอะ
ไหนตรงชั้นวาง
Are you here?
เฮ้ย
ฟา
เฮ้ย
มันพูดว่าฟาว่ะ
งั้นออกมาเลย
ออกมาเลยพี่นัทออกมาเลย
มา มา Come on มา
มี Spirit Box มันคือ Wraith หนุ่มมันคือ
Come on
Wraith นะ Wraith จริงด้วยเห็นไหม
อะไร
แม่งไม่ตื่นเต้นไม่ท้าทายเลยว่ะนะตัวเมื่อกี้ เอาใหม่ดิ
เอาเป็นต้องเป็นระดับอะไรนะสูงใหญ่สุดอะ
เออนี่ professional นี่วะ
เออ professional เนี่ย
นี่กู add ทุกอย่างไปเหมือนเดิมนี่เวลาตายกูจะได้เสียดายตังค์เยอะ อันนี้บ้านไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
Street house ก็บ้านเมื่อกี้ไงบ้านแบบเมื่อกี้
รอยเจมเข้ามา เฮ้ยมันต้องมีช็อตใครสักคนหนึ่งกรี๊ดเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
อืมนะ ผีเอามือมาจิ้มตานะ
เออ <laughs> พี่นัทเมื่อกี้ เราไปสำรวจแล้วใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยแต่ตอนนี้เข้ามาใหม่แล้วไอ้หนุ่มก็ยังไม่ขยับเขยื้อนไม่พูดไม่คุยกับเพื่อนไหมกูจะหอมแก้มมัน
หอมเลย
จุ๊บ
อะไร ไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงตัวมันเตี้ย
ใช่เหรอ ถ้าตัวกูเตี้ยถ้าตัวกูเตี้ยแล้วก็
ตัว
<laughs> ถ้าตัวกูเตี้ยแล้วก็
<laughs>
<laughs>
น้ำเน่า
EF เกลือน้ำเสียโอ้ยง่าย มันชื่อว่า Root White Why you gonna be so rude
ก็รอไงรอเข้าไปหาอุณหภูมิ
เฮ้ย
บ้านมัน
กูเปิดไปแล้วกูเปิดไปแล้ว
professional
เข้าไปเลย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 
ได้เลยครับพี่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 
เมื่อบ้าน
กล้องมาแล้ว
ต้องโปรด้วยดิวะ
เออพี่รัฐมึงอยู่ชั้นล่างกับกูแหละเหมือนเดิม
อ่ะ
กูทำการสอยน้ำ
เดี๋ยวไปข้างบนโน่น
ไปวัดข้างบนกับกู
ห้องเยอะเกินจันบนเฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ห้องไหนห้องเนี้ย
เอากล้องมาอีก
โอ้ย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  EMF 5
EMF เสร็จแล้วพี่รัฐ
เออ EMF 5ไอ้เปรตไอ้เหี้ยแม่งกูโค้งเข้าไปในห้องน้ำเท่านั้นแหละติ๊ด5เลย
อยู่ในห้องน้ำเป็นไปได้
โอ้ my god เนี่ยมึงดูดิโอ้โห8อ่ะโอ้โหยี่กูแจ็คพอตยอไปกูยังไม่กูลืมโรยเกลือเลยกูตกใจ
ไปเลยปะ
เฮ้ยมันเขียน
มีเขียน
เขียน
นี่ไง
ถ่ายรูปไป
โอ้ตายจบแล้วหนุ่ม
ไหนขอดูกล้องแป๊บ กล้องตัวนี้
มันเฮ้ยน้ำเสียน้ำเสียน้ำเสียแล้ว
Ghost writing freezing ป่ะ
เฮ้ยเราจนมุมเราจนตอกแล้วเฮ้ยชุบเปิดตู้
เดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้ว
ค้าง
ผีหันผีเอ้ยผีหัน
ไหนวะ
มัน
ผีมันล่าผีมันล่าผีมันล่ามันล่ามันล่า
ลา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 
ลา
ลาลา
ยอพี่นัทอันตรายยอพี่นัทอันตราย
ลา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 
เราไม่อันตรายแล้วยอ
กูอันตรายสุดละกูอยู่ในห้องน้ำ
มาแล้ว
เหี้ยมันหู้กูว่ะพวกมึงอยู่ไหนกันอะ
เร็วข้างนอก
ออกมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเจ๋วว่ะพวกมึงอะ
ออกมาดิเจมมันสิบไปเดี๋ยวมันโกรธจะจัดเลย Oni เปล่าไม่รู้
งั้นกูไม่ออก
เจมออกมากินยาก่อนมึงต้องกินกระปุกนึง
เฮ้ย
เลิกโกรธยังอะ
มี
เดี๋ยวกูเดลิเวอรี่ยาให้เจมเอง
เออเข้ามาเข้ามาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ออกไปกูโดนหักคอทำไมเฮ้ยเซนเซอร์มันดังอีกแล้ว
เจมใจเย็นเจมทีมงานกำลังเข้าไป
ทีมงานเลยนะตัวดีเลยเจม
กูน่าจะตายแล้วกูน่าจะตายแล้วเพื่อน
ทีมงานมาแล้วครับทุกคน
ทีมงานมาแล้วทีมงานมาแล้ว
วะทีมอยู่ไหนวะ
ไหนครับเจม
นี่เจมนี่ครับ
หัวใจกูตึกตักตึกตักตึกตักแล้วเมื่อกี้นี่
ใจชื้น
Hello Ludwig Hi Where are you
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
มันเลอมันเลอ
ไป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 เสร็จแล้ว
แม่งมันหายไปก่อน
ไอ้เหี้ยเสือกเลอใส่กูด้วย
มันชอบมึงอะ
มันอยากกินมึงอะ
อยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวชัดเจนเห็นภาพเป็นสีดำๆชัดเจนดำๆแล้วมันชัดเจนตรงไหนวะเราต้องไปดู fingerprint
โอ้โหเอาแล้ว
โอเค
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันหู้ใครวะ
ได้ยินเสียง
กู
ได้ยินเสียง
ได้ยิน
กูก็ได้ยินกูก็ได้ยิน
ไอ้สัตว์
ไหนวะอีเอฟไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันเขียนมาดิเว้ย
ไหนวะ
ในห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำห้องน้ำ
นี่นะอีแก่อีแก่นี่มึงเอาไม้กางเขนกูไปอีสัตว์เดี๋ยวมึงนี่อ้าว ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะมึงผมมาดิมี fingerprint เปล่าเอา fingerprint ดิ
ไม่มี
เปิดกล้องเปิดกล้องไปดูคนบ
เฮ้ยเฮ้ยมันเลอะใส่มันเลอะ
มันเลิกเลย
มันเลอะ
ใช่ใช่มันชอบเลยเว้ย
อีแก่มันล่อกู
มันกินโค้กเยอะ
เหี้ยมึงดูดิอีแก่โคตรดุเลยสัตว์ดุจัด
ตัวหนึ่งกูไม่เปิดหรอ
เออมึงต้องตั้งกล้องในตู้น่ะส่องเข้าไปทางห้องน้ำหนึ่งตัวเว้ยแล้วก็มุมห้องอีกตัวนึง พี่รัฐจะลืมนะไอ้ตรงไอ้ตั้งกล้องตรงตู้อ่ะตรงตู้ที่เปิดอ่ะหันเข้าห้องน้ำตัวนึงแล้วก็ มุมห้องด้านในสุดอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ได้เปิดกล้องเปิดให้หน่อย
เปิดไงวะ
เฮ้ยตื้อตื้อแล้ว
เดี๋ยวกล้องในห้องน้ำออกมาตัวหนึ่งไม่นะ ตรงซิงค์อ่ะตรงซิงค์อ่ะห้องตรงซิงค์อ่ะ กล้องตรงซิงค์
เว้ย
ซิงค์
แล้วเรา เอาไป วางตรง
ไปไว้ไหนเร็ว
ตรงตู้ไงตู้
ตรงตู้ของ
หลังมึงหลังมึงเออนั่นแหละหลังมึง
ไปทางไหน
หลังมึง เออ ตู้เสื้อผ้านะอีเปรตเออนั่นแหละ
3 3 4ขึ้น4แล้ว
นั่นแหละ
แล้วก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เอาแล้วพี่ดันมึง
เฮ้ย
ปิดตู้
มา10แล้วไม่ได้10
อุ้ยไฟกระพริบด้วยว่ะอยู่ข้างนอกกระพริบเลย
ไหนเออว่ามันล่าอยู่พี่นัทพูดดิพี่นัทพูด นัทพูดดิพูดกู
พูดเอว่าไอ้ควายพี่ดันพูดเอ
ไอ้เจมส์เผื่อมึงยังไม่เข้าใจนะเวลาผีมันล่าไฟกระพริบแบบมึงห้ามส่งเสียงไม่งั้นมันจะรู้ว่ามึงอยู่ตรงไหนไหมโน่นนี้ คุณนัทครับมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับทำไมไม่ตอบทีมงานเลยครับผม
คุณนัทครับ
คุณนัทครับ
ข้างใน
เกิดอะไรขึ้นครับผมติดต่อไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยแม่งล่าไปนัดยาวเลยมึงดูดิมึงดูดิ ดูดิ
คุณ
นุ่ม
แล้ว
ไอ้เหี้ยมึง
เตะอ่ะ
เฮ้ยมันหาย
ลงแล้วลงแล้ว
มันรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
คุณนัทครับ
คุณนัท
เฮ้ยทำไมวิทยุมันยังเปิดอยู่ตลอดเลย
ครับ
มันเปิดวิทยุเองไม่เกี่ยวมันลงแล้วพี่นัทมันหายโกรธแล้วมึงตั้งกล้องก่อน
นะครับ
ตั้งกล้องดิตั้งกล้องกดตัว F เออแล้วก็เปิดกล้องตัวนึงด้วยอีกมุมห้องอีกฝั่งนึงอ่ะ
เอ้ามันปิดกล้องพี่นัท
เปิดเป็นสีเขียวพี่นัท
พี่นัทหันกล้องมาทางห้องน้ำหันหน้ามาทางห้องน้ำแล้วกดตัว
นั่นแหละกดได้เป็นสีเขียวแล้วไอ้กล้องไอ้ตัวหนึ่งด้วยไอ้กล้องตัวหนึ่งอะข้างๆมุมเตียงอีกฝั่งหนึ่งของเตียงอะ ไอ้เหี้ยมีคนขาแข็งไอ้กาวไม่ออก อีกฝั่งหนึ่งของเตียงไงมึงจะลักตู้นั้นไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเดินออกมาเถอะ
พี่นัทเจ็ดพี่นัทเจ็ดเร็ว
นี่ไงมุมกล้องเมื่อกี้อ๋อ
พี่นัทไอ้เหี้ยมึงเจมึงก็รีบเรียกมันจังวะพี่นัทมันก็กลัวมึงดูดิ
ไอ้สัตว์รอบหน้ามึงเข้ามาเองเลยนะ
เออ
ขำ
มึงสั่งว่ามึงเข้าไปเองเลย
ว่าไม่มีกดออกว่ะว่าเกมนี้ต้องมีคนตายว่ะ
เดี๋ยวก่อนนะกูว่ามันดุขนาดเนี้ยกูว่ามันอาจจะเป็น Oni เว้ยแล้ว Oni หาอะไร
มันศูนย์แล้วพี่นัทศูนย์แล้วออก
เฮ้ยมันต้องมี spirit box ใช่แล้วเราจะไม่คุย spirit box กับมันนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนที่กูคุยกับพวกมึงก็แบบออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยมาเรื่อย
เออใช่ใช่เราต้องคุย spirit box เราเข้าไปปุ๊บแล้วเราไปอยู่ใกล้ๆตู้ไหมพอมันล่าปุ๊บเราเข้าตู้กันหมดเลยดีไหม
พี่นัทอยู่ไหนอะมันไม่อยู่ในตู้แล้วเหรอ เดี๋ยวมันตายไปแล้ว
อยู่ในตู้ตลอด
อยู่ในตู้พี่ได้อยู่ใต้ต่างเตียง
เนี่ยมีคนเปิดวิทยุให้ฟังตลอดเลยนะ
ไอ้หนุ่มมึงคุยกับมันดิ
แม่ ทำไป
เฮ้ยเสียงแปดอะเสียงแปดเลยอะ
Hello Ludwig
เฮ้ย มันมาแล้วหนุ่มมันปิดมันว้าย มันปิดประตูห้องน้ำหนุ่ม ไอ้เหี้ยเสียง
Hey
เสียง13
Hey
กระพริบแล้วกระพริบแล้วนะจะเปิดปิดประตู
เข้ามาก่อนดิเออ
แน่นเลยสัส
เอ้ยหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงอ่ะเสียงขึ้น4ขึ้น8ตลอดเลย มันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆนี้
นี่คือเราจะเข้ามาทำอะไรนะ
เราจะมา spirit box ไง
Ludwig
อุ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยมันโคตรดุเลยยัดเป็ด
Where are you
Are you?
Show yourself
เสียงไอ้ เสียงวิทยุอีกแล้วอ่ะดังจัด
เหี้ยอีนี่เถื่อนสัตว์
เฮ้ย
Talk to me
Talk to me.
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกลับเข้ามาตู้ก่อน หนุ่มเข้ามาตู้ก่อนหนุ่ม EMF Spirit Box Ghost Writing ให้ Spirit Box ปะวะ
แห่อีกแล้ว
โอ้เหี้ยพวกกูไม่กลัวพวกกูงงไอสัตว์มันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย หา fingerprint กันเดี๋ยวไปเปิดประตูไปหา fingerprint กันเดี๋ยวไป
ได้เอามาไหมล่ะ
นั่นไงมีแท่งนึงไอ้วิทยุไหนวะ เออเนี่ยรำคาญ
UV น่าจะอยู่ในรถหมดเลยปะเฮ้ย
ล่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปิดประตูดิปิดประตู
อือหือ
ยืนเลอใส่ตู้ให้พวกกูเหม็นตายเหรออีสัตว์
มันงุ่นง่านจัดเลยเพื่อน ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
หายแล้ว
เฮ้ยหม
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยคนหงี่เอาไว้ไอ้สัตว์
ดแล้ว <laughs>
มึงมาเดินเลอ ใส่ตู้ลงมานะไอ้หนุ่มออกไปแล้วเจมส์ไอ้เจมส์ออกแล้วเจมส์
โอ้โหพวกมึง
บายบาย
ตัวนี้ตัว
กูตายแน่
เจมส์มาแล้วเจมส์
ที่หมด
เออ
ที่
นี่
กูจะมาคือมาเอา UV นี่ตรงนี้มีกันหนึ่ง
โอ้ยเหลือหนึ่งเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเหลือศูนย์ มันก็ลองเดินหาดูอะมามีผู้โชคดีหนึ่งรายแน่ไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งวางแผนก่อนวางแผนก่อนหนุ่ม
นะ
เข้าไปนะเข้าไปอยู่
เข้าไป ตุ้มไปห้องเลย
เข้าไปเปิดตู้ก่อนเลยผลักประตูไว้เปิดตู้ก่อน พอมันทันปุ๊บเราจะได้เข้าตู้ทันเหมือนเมื่อกี้ โอเคไหม
อืมไปหนึ่งสองสามไป
ไป 3 2 3 ไป แล้วใครเอากล้องมาป่ะถ่ายรูปอะ fingerprint อะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เอามา
ว้ายมา
อ่า
เฮ้ยมาเร็ว
แล้ว ปิดตู้ปิดตู้ ปิดตู้ ไอ้เหี้ยดุ
โอ้ย
เงียบไว้เจมเงียบไว้เงียบไว้
มีคนถือกล้องมาปะ
<laughs> ไม่มี
ไม่ กลับไปใหม่ เวน
ไม่เราไม่ต้องถ่ายไง เราแค่หาเฉยว่ามันมีหรือเปล่าจะรู้ว่ามันผีอะไรแค่นี้ไง
อ๋อคือว่ะภารกิจเราเสร็จหมดแล้วนี่
เออ
มันหายงุนง่านยังไง
ยังไม่หายงานยังงีอยู่ไอ้เหี้ย เนี่ยแผนเราได้ผลว่า
นี่ถ้าเราเปิดแง้มหน่อยเดี๋ยวนี้จบเลยนะ
อย่า <laughs> เออหายงีแล้วเอาไว้
ปิดไฟดิปิดไฟแล้วก็ส่องตรงเนี่ย
กูปิดไฟแล้วเนี่ย
เนี่ยตรงประตูอะไอ้หนุ่ม
ไม่มีเอ้ยตรงตู้ดิมันอยู่ตรงตู้ เฮ้ยไม่มีกูส่องทั่วแล้วเนี่ยอยู่ตรงมุมเนี้ยมึงส่องได้ทั่วหมดเลยเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนุ่มมาแล้วรอเดี๋ยวมันล่า
นม
หนุ่มเร็วมาอัดในครอบครัวของเราเหมือนเดิมเร็ว
นม
แป๊บนึงกูหาอยู่เผื่อมันมาตอนนี้ไง กดรอไว้เลยประตูอ่ะ
เออได้พี่รัฐมึงกดประตูซ้ายแล้วกูกดประตูขวา
ใช่
Bye.
แล้วกูกดประตูขวาวะมึงกดประตูซ้าย
ใช่
Hi.
กูเป็นนายประตูซ้าย
<laughs> กูกดประตูขวา
ใช่
Hi.
กูเตรียมเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหนุ่มมาแล้ว
โอ้โห ต่างว่องเลย
ไอสัตว์คุยด้วยหน่อยงีเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ยเสียงหัวใจกู กูจะเป็นบ้าแล้ว งุนงานจัดเลยทีนี้
ไปแล้ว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  เชี่ยทำไงดีวะมันไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างเลยเนี่ยรอยตีนก็ไม่มีดูดิ
เนี่ยอยู่ตรงพื้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยข้างหูกูเลยเพชรไอ้เหี้ยแม่งเลยอัดหูกู โอ้ย
มันไม่ได้ล่ามันไม่ได้ล่า
เออกูรู้ไม่ได้ล่าไอ้สัตว์หูกูลั่นเลยเมื่อกี้เหี้ยเปิดเสียงอย่างดัง
เลออัดหูแล้วหนึ่งที
ไอ้เหี้ยแม่งเลยอัดหูกู
ฮัลโหล
เนี่ยมึงก็ลองปิดตู้แล้วส่องดูดิส่อง
Hi.
ฝาตู้เนี่ย
เนี่ยไฟฉายเนี่ย
ได้
Hi.
ปิดละ
ไม่มีเลยอะ
มีไหมตู้อะ
ไม่มีเลย
เดี๋ยวดิปิดก่อนปิดก่อน
Lose why
ไม่มี
ไม่มีว่ะ
Where are you
Where are you?
ดู
เฮีย Ghost Orb แน่เลยว่ะ
เออคนโอบแน่เลย
Show yourself.
Show yourself.
เฮ้ยมาลาแล้วมาลาแล้วมาลาแล้ว <laughs> เป็นกัปตันอเมริกาเลยสัตว์แบบนี้ทั้งวันยังได้ มันล่าเสร็จเดี๋ยวเราออกกันนะออกไปรถเลย
แล้วตกลงเป็นอะไร ไป
ไปรถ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 มันไม่มีรอยนิ้วมือ
Where can I see
กูล้างทายอีกแล้ว
Hello.
ไอ้แก่นี่แม่งจับตัวยากกว่าสัตว์สติหมดกันหมดแล้วไอ้เหี้ยเป็นบ้ากันหมดแล้ว
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่าเฉดอะมันเป็นผีขี้อายนะเว้ยกูว่าน่าตัดออกได้
แต่มึงบอก ว่ามันล่ามึงเอาคำที่มึงพูดตอนนั้นที่มึงบอกว่ามันล่ากูนานอะ
เออ
มึงคิดว่าคงจะเป็นตัวอะไร
กูว่าน่าจะเป็น Oni
แล้วกูอยู่ แล้วตอนนั้นกูอยู่คนเดียวด้วยไง
อืม กูว่า Oni กูเดาว่า Oni อะ มันหาไม่ได้อะ
มันไม่มี ghost orb อ่ะ
เออมันไม่มี ghost orb มันไม่มี fingerprint ด้วย
Oni มันคือ Spirit Box เว้ย
เออสรุปว่ามันก็ไม่ตอบไงเอาปะตอบสักอย่างนึงอะไม่ Revenant ก็ Shade ก็ Oni พวกมึงเลือกเอาแล้วกัน
เชิญด้วย
จะได้ไป map อื่นไอ้ห่าแม่งเลออัดหูกูจนเปียกหมดแล้ว
เออกูตั้งแต่แรกเลยเลยตั้งแต่กูอยู่ใน
Oni ไอ้เหี้ย
ถูกต้องเว้ยถูกต้อง
มันล่านานอ่ะกูเลยสงสัยว่าเป็น Oni หรือเปล่า ก่อนที่เราจะจากกันไปในคืนนี้ มีคนตายปะวะ ถ้ากูหรือไอ้เจมส์สักคนหนึ่งตายนะเหี้ยเสียตังค์กันยับเลย แอดเข้าไปเยอะจัดไอ้เหี้ย น้ำเสียมั้งเขนถ่ายรูปผี
เอ้ยนี่มันครอบครัวเดียวกันเลยดิ
อะไรอ่ะ
นี่มันรุดเหมือนกัน
รูทกราเซีย
นี่น่าจะเป็นน้องสาวมันหรือเปล่า
ครอบครัวตระกูลรูทเหรอ
เออก็เมื่อกี้รุดอะไร
ดูดี
ตอนแรกอะรุดอะไรอะ
เมื่อกี้หลุดไว
เออรุดไว้
เจอกันแบกกล้องไปไว้นมๆไปทุกคนพร้อมกันหรือยังสำหรับการสำรวจบ้านในครั้งนี้
ไปเปิดประตู
ไอ้เคนมไปละไปเจมเข้าไปไปเข้าไปโอเคกูอยู่ข้างนอก <laughs>
ว่าแปลกๆนะอย่างนั้น
กระตุกมากเลยเพื่อน
บ้านไม้ object มันเยอะเจม
ใครเดินไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่มี
ทำไมไฟเปิดแล้ววะ
นัดไปข้างบนไปเพื่อนนะ
ไฟมันเปิดอ่ะข้างบนอ่ะ
ให้ไหนเปิดบน
พวกกูยังไม่ได้เดินขึ้นไปเลย
เอ้า ไอ้ยอ
กูอยู่ข้างล่างเลยกูอยู่ข้างล่างลึกสุดใจเลย
อ่ะปิด
เอ้า
ไปไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีมือถ่าย
ไม่มีกล้อง
มือสีเขียวเนี่ย
ไม่มีกล้องไม่มีกล้องอี
<laughs>
ขวายเอ้ยไม่เอากล้องมา
ไอ้ก็ถือกล้องตั้งแต่แรกอ่ะ
ข้าง ในข้างในข้างใน เออ มันจะยืนส่องทำไมอ่ะมัน
พี่นัท มึงยืนส่องเรามึงกลัวหายเหรอ
งั้นน่ะ
เดี๋ยวมันละเลย
ลูสกาเซีย กราเซีย ชัดไหม
เฮ้ยมันพูดว่า attack ว่ะ
ชัดไหม
ก็ออกมาไม่มี Ghost Orb นะ
เฮ้ยต้องถ่ายรูปมันด้วยอ่ะ
Spirit Box กับ Fingerprint เหรอ
Spirit Wraith Poltergeist
อ่ะไปเรารอถือกล้องรอถ่ายก็ได้เราเอาไม้เขียนไปด้วย
อย่ามายืนชนกันดิว่ามุมกล้องของตัวเอง
กูไม่เอากล้องมากูไม่มีกล้องให้กูเรียกกันไหมไอ้หนุ่มรอถ่าย
กูรอถ่ายอยู่
มึงถือไอ้นั่นดิมึงถือกางเขนดิ
ถือเขียนอะไรถือเขียนก็โยนใส่เฮ้ยกระพริบว่ะ
เรียบร้อยติดแล้ว
ไหนวะ
ติดแล้วกูถ่ายติดแล้วมัน
ติดแล้ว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 กูถ่ายติดแล้ว
ไห นกูจะโยนใส่มันมันอยู่ไหน
ตรงกูตรงหน้าประตูไอ้หน้าประตู
เปิดประตูดิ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 
เออ
น่าดูน่าดูน่าดู
กูโยนใส่มัน
มันล่าอยู่มันล่าอยู่
ไหน
ไหนวะ
มาแล้ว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 
ดูไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิอีดอกดิมาดิ เฮ้ยมึงเหยียบมาเขียนกูเข้ามาได้ไง
เฮ้ยหนุ่มโดน
มันเหยียบไม้กางเขนกับบักกู
ไอสัตว์มึง ออกมาดิ
พี่นัท
ออกมาออกมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหน
มันฆ่าไปแล้ว
เนี่ยยังอยู่ยังเดินอยู่
ไหนไหนไหน
เมื่อกี้ข้างหลังมึงแต่ว่ามันหายไปแล้ว เอาไม้กางเขนไว้ดิเอาไม้
อีดอกกูโยนใส่มันแล้วนะเว้ย
กางเขนมาให้กูอีกอันดิอยู่ไหนวะ
มันเจ็บตรงที่เธอเอา
เฮ้ยมันยังเดิน
หัวใจ ฉันไป ย่ำยี
ไม่ตอนนี้มึงย่ำยีศพกูไอ้แปรต
โอ้ ไอ้ แม่งเล่น
แต่คอนเทนต์จนได้เลย
MV ไอ้เหี้ยคนอกหัก
ไปไปออกไป
มันไม่เหยียบเกลือด้วยว่ะ
เออมันพุ่งเข้ามาไม่เหยียบเกลือไม่เหยียบพ่อมึงมาเอาอีกแล้ว เฮ้ย มาอยู่ชั้นบนมาขึ้นมาชั้นบนมาขึ้นมาชั้นบน ลงเร็ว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 
มันอยู่ชั้นบนเพื่อนๆมันอยู่ชั้นบน
มา มันมาแล้ว
โยนดิโยนโยน
เพื่อนๆมันอยู่ชั้นบนอยู่เลย
ไหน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  อยู่ชั้นบนนี่พวกมึงไปไหนเราอย่าไปกลัวดิ
มันกำลังเดินลงไปชั้นสอง
โหย เฮ้ยได้ไงมาแล้วมาแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นขาป่ะเห็นขาป่ะ
มันลงมาแล้ว
มามึงมามึงมากางเขนรอกูอยู่เอ้ยกางเขนรอมึงอยู่
มันกำลังเลี้ยวไปหาพวกมึง
มากางเขนรอมึงอยู่อีดอกอีดอกอีอ้วนอีอ้วนนี่ มึงเหยียบมันกางเขนเซ่
มันไม่ หา ยมันไปล่าใครอ่ะ มันกำลังไล่ตาม
ให้มันปิดประตู
ไอ้เจม
ไอ้เหี้ยมีคนตาย
ตาย กูถามจริงใครมันปิดประตูไว้วะไอ้เหี้ย
นี่ผลักแม่ง
ผีมันปีด
ผีปิดผีปิดเจม
ผีปิดเวลาผีมันล่าแล้วมันจะ ประตูจะเปิดไม่ได้
สวัสดีเจม
กูเอาไม้กางเขนโยนอัดมันแล้วกูสาบานกูสัญญาเลยเดี๋ยวกูตัดคลิปมาให้พวกมึงดูมึงต้องเห็นไอ้เหี้ยแบบกางเขนกูโยนอัดตีนมาเลยอะ
มันไม่นับเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันทำไงให้มันนับวะพี่นัท
กูเป็นผีกูยังกลัวเลย ต้องวางดักมันวะไม่ใช่ไปโยนใส่มัน
ไม่รู้
ไม่กูก็โยนอยู่ข้างหน้ามันนะเว้ยคือมันคือกูโยนปุ๊บอีกประมาณสัก9 2 9มันต้องเหยียบไม้กางเขนแน่ๆ
กดออฟก็ไม่มี
ดูกดออกดิ
กดออฟอ่ะ เห็นในหัวไอ้หนุ่มพาดเตียงอยู่อะ
<laughs>
ถ้าดูมุมนี้ดิ มันเจ็บตรงที่เธอเอา
ผีโปรเฟส
มันนั่งพิงเตียงแบบ
ไอ้เหี้ยมีอะไรบอกกูได้นะเว้ยเพื่อนไม่เป็นต้องเศร้าขนาดนั้นวะ
เสียใจ
เอาไงอ่ะเอาไงดี
เอาไงดีวะพี่นัทมึงกับกูคนละ2กระปุกเลยไหมแล้วก็เข้าไปล่อกับมันไหม
เออมาดิแล้วไม้กางเขนล่าสุดมันอยู่ตรงไหน
ในห้องนะ
หล่น
เจมส์
โอ้ไฟฉายธรรมดาไม่ได้ช่วยให้สว่างเหี้ยอะไรเลย
เราจะตามเพื่อนไปดีไหม
ให้เพื่อนตามเรามาดีกว่า
<laughs> เออ
เอาเยอะ
ไอ้เหี้ยมันพูดซะขนาดนี้แล้วอะยอ
กล้องก็ไม่มีไอ้เหี้ยไม้กางเขนก็อยู่ข้างบนพี่นัทไปพี่นัทไปข้างบน
เขียนเขียนเขียน
เฮ้ย
มันเขียน
พี่นัทออกเร็วออกเร็วออก
มันเขียนเว้ย
เออ
โอเปติ้ง
Spirit เฮ้ยอะไรโหดขนาดนี้
สปิริต
<laughs>
มันเขียนใช่ไหม Ghost Writing
Spirit เหี้ยอะไรโหดขนาดนี้เหี้ย
อีกา
Spirit ดุจังวะไอ้เหี้ย Spirit มันดุขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ขนาดนี้แหละสองคนเลย
ไอ้เหี้ย Spirit หรือ Demon ไอ้เปรต
กูกลายเป็นศพรออยู่ที่รถแล้ว
ไปแล้ว เรารีบกลับเดี๋ยวไปเหี้ยกูรำคาญเสียงพวกเหี้ยที่เป็นผีเต็มทีแล้ว
ไอยอมันโยนพลาด
กูไม่ได้โยนพลาดกูโยนโดนแล้ว Spirit จริงๆด้วย Spirit Spirit Spirit
เนี่ย
<laughs>
ไหวตัวเนี้ย
เอ้ยได้22 บาทไม่คุ้มไม่คุ้ม
<laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมPhasmophobia ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็คือตอนนี้คลิปจบแล้วนะฮะ ยังไงก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราชาวMuMMyRoomด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พวกผม4คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ